คุณเบนเขาก็ถามลุงเหว่งว่าเป็นยังไงเจออะไรบ้างหรือว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นลุงเหว่งเขาแจ้งว่าตอนที่วิ่งแยกไปเพื่อที่จะไปหาสุอะค่ะ
ครับ
ห้องที่เป็นห้องใหญ่ห้องเพนท์เฮาส์อะมันสามารถเปิดได้
อืม
แต่ไอ้ห้องเล็กอะมันต้องใช้กุญแจซึ่งความจริงอะสุก็ไม่น่าจะเข้าไปในห้องนั้นได้เพราะว่าห้องมันล็อกกุญแจถูกต้องไหมคะแต่ว่าพี่ช่างเขาก็ไขประตูทุกบานเพื่อที่จะให้เราเข้าไปหาได้อย่างทั่วถึงลุงเหว่งเข้าไปในห้องนั้นก็หาส่วนนอกก็ไม่เจอจนเข้าไปห้องน้ำที่เป็นห้องนอนด้านในอะค่ะ
มันล็อกเออ ครับ ครับ
เข้าไปปั๊บเนี่ยเห็นเป็นเหมือนคนน่ะเอาผ้ามาคลุม
อืม
ตัวไว้แล้วก็สั่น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 นั่งสั่นอยู่
ครับ
ลุงเหว่งเขาก็เห็นว่าอ๋อน่าจะเป็นสุแหละสุนั่งสั่นอยู่หรือเปล่าเขาก็ไปจับไหล่เพื่อที่จะยกขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยยกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบเหมือนมันยกไม่ขึ้นน่ะมันหนักสักพักเนี่ยเขาได้ยินเสียงหนูตะโกนจากหน้าลิฟต์ว่าสุอยู่นี่
อา อา เออ
รีบลงไป
เออ
ลุงเหว่งก็นิ่ง แล้วเขาก็จับอย่างเงี้ยแล้วก็ที่เขาจับอยู่อ่ะคืออะไร
เออ
ไอ้สิ่งนั้นจากที่สั่นอยู่อะค่ะมันหยุดสั่นแล้วก็มีเสียงหนึ่งพูดว่า อู อย่างเงี้ย
อุ๊ย
ออกมา
เออ
แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นด้วยนะคะค่อยๆค่อยๆเหมือนกำลังจะลุกขึ้นลุงเหว่งเขาหันมาเห็นพี่ช่างอ่ะแบบหมายถึงแบบวิ่งมาตามตรงเนี้ยอยู่ไหนแล้ววิ่งมาตามเจอสุแล้วลุงเหว่งเขาก็เลยผลักไอ้สิ่งนั้นแล้วก็รีบวิ่งออกมาโดยไม่หันหลังกลับไปมองเลย
อืมเออ ครับ
เขาถึงวิ่งกลับมาคนสุดท้ายแล้วก็หน้าซีดหน้าสั่นอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะ
นึกถึงภาพแบบคนโดนคลุมผ้าแล้วจับอยู่แล้วตอนแรกสั่นแล้วนิ่งสักพักหนึ่งร้องหูพร้อมกับลุกขึ้นยืนโคตรน่ากลัว